ไป สี่เริ่ม
อ่ะพี่ป๊อกเป็นไงบ้างร่วมงานกับเด็กๆเด็กน้อยทั้งนั้นเลย
เออ
เพิ่งเจอวันนี้เลยค่ะ ก็ ละลานตาเหมือนกันเนาะ
เออเออ
เยอะดีเยอะดีแล้วก็แต่ว่า ยังไม่เคยเจอตอนเวลาเวิร์กช็อปเพิ่งเจอวันนี้วันแรกค่ะก็
อืม
เออ
คิดว่าได้ร่วมงานกับน้องๆก็น่าสนุกดี
เออ
ความรู้สึกมันต่างไหมพี่ป๊อกกับการแบบแต่ก่อนเราฟาดฟันกับโอ้โหคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
กับเรื่อง กับเรื่องที่แล้วเรา มีแต่ผู้หญิงห้าคนแต่เรื่องนี้เราดูแบบ
อืม
ก็จริงๆในความเป็นนักแสดงมันก็อาจจะไม่ได้ต่างมากเพราะว่ามันในเรื่องของการรับงานนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าด้วยบรรยากาศในการ ที่จะ ทำงานด้วยกันดีกว่าเราก็จะหันหน้าไปแล้วเราก็จะแบบเอ๊ะ เรา นั่งโต๊ะกับใครดี
<laughs>
<laughs> ก็หันไปก็ เห็นอาชาวกับเวียก็อุ่นใจแล้วนะคะ
อ่าถือว่ายังมีเจนเจนใกล้ๆเราอยู่
ใช่อย่างน้อยก็ยังมีคนที่คุยเรื่องเดียวกัน
เออเออ
ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยการร่วมงานคิดว่า ถ้าได้เจอกับน้องๆเด็กๆใหม่ๆก็น่าจะเจอประสบการณ์ที่แปลกใหม่
อืม
จริงๆเราต้องเขาเรียกละลายพฤติกรรมหรือทำยังไงให้น้องกล้าเข้าหาเราเพราะหลายคนรู้สึกว่าพอพูดถึงพี่ป๊อกปุ๊บทุกคนมีความเกรง
เดี๋ยวต้องรอดูวัน เวิร์กช็อปอะค่ะเพราะว่าอันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่าเพิ่งเจอวันนี้วันแรกเลยจริงๆแต่คิดว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรพี่ป๊อกนะไม่มีปัญหา
อืม
<laughs>
เหมือนตอนนี้เหมือนพี่ป๊อกเป็นนักแสดงหน้าใหม่แล้วน้องเขาอยู่กันแบบว่า
อ่ะนี่เรื่องอะไรคะมหาลัยซอมบี้
อ๋
เอ
มหาลัยคลั่ง
อ
อ
พี่ป๊อกก็ต้องเล่นเป็นเฟชชี่อยู่แล้ว
เออใส่กระโปรงยาวได้อยู่เนอะแม่เนาะ
ใครจะมาเล่นเป็นอาจารย์ล่ะ
เออเอา <laughs> เออ
เออ กับบทบาทเป็นยังไงบ้างพี่ป๊อกสำหรับเรื่องนี้เพราะว่ามันค่อนข้างแตกต่าง
เรื่องนี้ ก็อาจจะเป็นแนวที่ ก็ไม่ได้ยากมากสำหรับตัวเองนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็น ตัว ทำให้เกิดเรื่องซับซ้อนมีดราม่ามีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นส่วนของเราซึ่งก็รุ่นใหญ่ก็รับผิดชอบกันไป
อ่า
ก็คิดว่าน่าจะโอเค เพราะว่าแต่ว่าที่พี่ชอบมากๆสำหรับเรื่องนี้ที่เด่นก็คือบทเรื่องนี้เขาเด่นจริงนะเพราะว่าตอนที่มาปุ๊บอะมันไม่ใช่บทพื้นๆจริงๆเพราะว่าพอเราอ่านปุ๊บอะ
ค่ะ
เรารู้สึกเลยว่าบทเนี้ยมันผ่านการคิดมาหลายขั้นตอน
อืม
แล้วเพิ่งทราบจาก คุณออฟเมื่อกี้ว่า เขียนมาเป็นปีแล้วเหมือนกันซึ่ง
อืม
อืม
จริงๆแล้วบทที่ดีมันต้องได้รับการพัฒนาซึ่งมันก็คงต้องใช้เวลา
อืม
แล้วเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีค่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นซีรีส์ไทยที่ได้กลิ่นอาย
อืม
ของซีรีส์ต่างประเทศดีๆเรื่องนึงเลย
อืม
จริงๆพี่ป๊อกพิถีพิถันในการเลือกบทยังไงบ้างสำหรับพี่ป๊อกนะวันนี้
ก็คืออ่านแล้วก็ให้รู้สึกว่าตัวละครทำอะไรไปมีเหตุผลรองรับหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเหตุผลรองรับแล้วมันมีความน่าเชื่อถือมากพอสมเหตุสมผล เรื่องมันก็จะดำเนินไปแล้วคนดูก็จะเชื่อไปตามเราไปได้โดยง่ายถ้าสมมุติว่าทำอะไรออกมาแล้วไม่มีเหตุผลรองรับคนดูไม่เชื่อตั้งแต่คลิกแรกละครก็จะไม่สนุกต่อไปเลย
อืม
อื แสดงว่ามันยากกับการเลือกบทนะวันนี้
ยากเหมือนกันค่ะยากแต่ว่าถ้าเผื่อเราใช้ประสบการณ์ในการแสดงของเราในการเลือกรับงานของเรามาเนี่ยเวลาเราอ่านบทเราก็จะรู้สึกได้ว่าเรื่องนี้ ดีไม่ดีเรื่องนี้เขาคิดมาแล้วแต่ว่าในเรื่องของการที่เป็นตัวบทก็คือเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าในการถ่ายทำว่าสามารถทำให้มันออกมาได้เป็นไปตามบทที่ตั้งใจเอาไว้หรือเปล่านั่นก็คืออีกเรื่องนึง
อืม
อย่าง
แต่ด้วยเส้นเรื่องมันดีอยู่แล้ว
อย่างพอหลายคนคาดหวังว่าถ้าเป็นป๊อกปิยธิดาต้องดราม่าอย่างเดียวตรงนี้พี่ป๊อกอยากจะแจ้งทราบว่าฉันก็เล่น comedy ได้
เรื่องนี้ดราม่า
ก็ดราม่าเหรอแม่
เออ
อ๋อแหม
โอ้
ปูมาให้พี่ดีมากพี่อยากตอบมากเลยนะ
เออ
เออ
แต่เผอิญเรื่องนี้ดราม่าเหมือนเดิม
อ่า
ซึ่ง ก็อยากเล่น comedy นะพี่เล่น comedy ได้เหมือนกัน
เออ หรืออาจจะมีบางกลิ่นบางซีนที่ตลกได้
แต่ เอาอันนั้นมันใน part ของเด็กๆดีกว่าค่ะเพราะว่าอันนี้โดยในเส้นเรื่องของเราอ่ะ comedy ยากจริง
อืม
เพราะว่าด้วยความมันมีคนตาย
อืม
มันมีคนตายมันมีความเป็นไปมันมีการ พลิกแพลงเรื่องราวที่มันจะ จากจุดนี้ไปถึงจุดนึงเนี่ยเราเล่นไม่ได้
อ
หรือืว่าเพราะชีวิตจริงเรา
ม
comedy อยู่แล้วอยู่กับ ยายเพราะยายชอบพูดถึงมันเลยรู้สึกว่าดูชีวิตจริงดีกว่า
พี่ก็เลยรู้สึกว่าบางทีการทำงานที่มันไกลจากชีวิตจริงมันก็สนุกดีเหมือนกันเพราะว่าชีวิตเราอ่ะบันเทิงมากจริง
เออเออ เออรู้สึกไงเวลาไปไหนยายก็ชอบพูดถึงเรา
เพราะว่าเราก็รักน้องอะน้อง
เออ
เราก็รู้สึกได้ว่าน้องรักเราอะ
อ่าอ่า
มันก็เลยแล้วก็เป็นคนที่มีความชอบใกล้เคียงกันแล้วก็
อ่า
เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะคุยกับคนที่เวลาเราคุยด้วยแล้วอะมันพัฒนาสมองไปด้วยเพราะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายายแป๋มเป็นคนฉลาดแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคนฉลาดมันก็เลยทำให้เราดูดีขึ้นไปด้วย
อืม อ่า แต่สิ่งที่คุณแปมเล่ามามันค่อนข้างที่จะเป็นแบบใน exclusive ในวง
ปาร์ตี้ girl เออ
บางทีเราไม่เชื่อเขาทุกเรื่องก็ได้
อ่าแต่เขาดูมีหลักฐานรองรับ
<laughs> หรือเปล่า
แต่เขารู้สึกว่ามีที่ไปที่มาแล้วก็จุดจบมันคืออะไร
นะคะพี่ป๊อก เออ
ส่งมาให้พี่กลั่นกรองก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกว่าจริงไม่จริง
เออ
จริงๆเรามีกังวลไหมเวลาเขาเอาเรื่องที่แบบว่าอยู่ในวงมา เผยแพร่ต่อสู่สาธารณะ
มันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงพี่ป๊อก
ไม่มันพี่ไม่ได้บอกว่าจริงไม่จริงแต่พี่จะบอกแค่ว่า
เออ
บอกพี่มาก่อนพี่จะได้แก้ตัว
อ๋อ
เอ
ถูก
เออ
อ
พี่ไม่ได้พี่จะไม่ปฏิเสธหรอกว่ามันไม่จริงเพราะว่า
เออ
เออ
มีเรื่องไหนที่เขาเล่ามาแล้วรู้สึกว่าเออมันยังไม่ใช่ความจริง
ย้อนแย้งไหมอยากจะแก้บอกว่า ฉันขอแก้ข่าวตรงนี้
อืม
ไม่มี
<laughs>
แย่จัง
เออ
รู้สึกไงพอยายเล่ามา
พี่ จะชอบพูดบอกว่า บางทีเกิดเหตุอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบ แปม เราไม่จำเป็นต้องบอก สังคมทุกเรื่องก็ได้เนาะ
เออเออ
รู้กันแค่สองคนก็พออย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
มันก็จะรู้ได้ประมาณแป๊บหนึ่งอะค่ะค่ะค่ะ
สักพักหนึ่ง
อีกสัก 3-4 เดือนก็จะเป็นที่รู้
ก็เล่า
เออเออ
กัน
ละ
แต่พี่ป๊อกไม่กังวลใช่ไหมกับภาพที่คนมองเราเปลี่ยนไปในยุคนี้
พี่ว่า มัน จริงๆเราเป็นอย่างนี้มานานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเผยให้ใครรับทราบตอนนี้สื่อมันก็ชัดเจนขึ้นแล้วมันก็เข้าถึงง่าย
เออเออ
แล้วเราก็เลย มันคงปิดไม่ได้แล้วล่ะ
เออ
เออ
<laughs>
แต่กลับกันคนชื่นชอบกับการที่เป็นตัวของตัวเองไม่เคยเห็น
เพราะพี่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้คนรู้สึกว่า ใกล้ชิดกับเรามากขึ้นมั้งคะ
อืม
พอคนรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ประดิษฐ์ แล้วก็ ระวังตัวตลอดเวลาความสบายๆต่างหากที่ทำให้คนรู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งคนที่มีชีวิตปกติค่ะแล้วก็เที่ยวเล่นไปตามประสาแล้วก็คนก็สามารถเข้าถึงเราง่ายขึ้นก็จะรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
เราไม่ไกลมากขนาดนั้น
อืม
อืมจริงๆแฟนละครที่เขาติดตามเรามาตั้งแต่แรกเขาตกใจไหมกับสิ่งที่
เขาก็ต้องรู้บ้างอยู่แล้วล่ะ
ถ้าเขาติดตามเราจริง
สักนิดนึงแต่เขาแค่คิดว่าเราก็เที่ยวเล่นชิลๆแต่บางทีเขาอาจจะไม่เห็นว่าเราบางทีเราก็มีมุกตลกอะไรของเราบ้างแต่ว่าพี่ป๊อกเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วค่ะคือตลกหน้าเฉยๆ
อืมเออ อ่า
เราไม่ได้ตลกแบบ สังขารหรือว่าตลกแบบทำท่าทำทางเราจะตลกแบบของเรานิ่งๆไป
อ่า พอเราเป็นปาร์ตี้อย่างเงี้ยมีติดต่อเข้ามาไหมรีวิวเพราะว่าอย่างของเอมมี่กลิ่นประทุมเขาก็มีติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับการมีพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยของเรามันมีถึงขั้นนั้นยัง
เหรอคะ ยังเพราะว่า คือความสนุกเฉยๆแต่ว่ายังไม่ชัดเจนขนาดนั้นมั้งคะ
เออ
เออมีอะไรฝากบอกยายไหมว่าถ้าเอาเรื่องฉันไปเล่าฉันจะคิดเงินแล้วนะคอนเทนต์
ถ้าน้องเล่าพี่ก็จะเล่าของน้อง
เออเอาแล้ว
อ่าคุมความลับเหรอ
เท่านั้นเอง
ต่างคนต่างคุม
ไม่บอกแล้วกันว่าอะไรแต่ว่า
อุ้ย
ท่าทางจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่
ยืนยันอีกสักทีหนึ่งว่าไม่ได้โกรธยายเวลายายเอามาเล่า
เท่านั้นเอง ไม่โกรธค่ะแต่เดี๋ยวพี่จะเล่าของน้อง
โอเค
<laughs> แล้วพี่จะไม่แก้ตัวเรื่องของพี่ด้วยค่ะ
<laughs> เอออ่ะโอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณครับพี่ป๊อก
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะพี่ปออินเสิร์ตนะคะ
โอ้ยเหงื่อถึงเอวแล้วเนี่ย